thank <laughs> you กูอบเอา one two t h a b c d e f g h i j k l m n o p q r s t u v e, w x y z x y z x y z อ <All right, S 2> mm ันไหนปางพูดใหม่อีกซิ x <right. S 2> y z โอเคทีนี้นะคะอย่าพิ่ง thank you อะไหนเอคืออะไรไหนไหนดูสิเอแอปเปิลบีล่ะคะแบ่ซีขาดีดอกอีเอฟซิตจีจีกิฟ h o เอชเฮาส์เก่งมากค่ะไอศครีมจิ๊ป คีย์ไลออนมิวโน้ตบุ๊กออเรนจ์ดินสอนดินสอนอะเพนเพนอะไรเพนซิลคิวควีนอ่าเรทไม่ใช่มากาเทศค่ะเรทเอสพาทิดสั้นสั้นเก่งมาก โตโตโตเทเบเบยูอัมอ uh, um ัมเบลลาอ่ะกูจับวีเวดแต่เป็นยูวอตอันนี้เอ็กซ์มัดไวยืออะไรเดยออสเซตซีบราอ่ะลาสุดวันหันหน้ามาเทิร์นเทิร์นเฟสทูยามีโอเค อ่าเขา 1, 2, 10นับ1นนถึงพร้อมกัน 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10อ่าเดี๋ยวพูดถามนะคะวันอาทิตย์าษาอังกฤษว่าไง Sunday วันจัน Munday วันอังคาร t s <S i l u e s d a y วันพุธวันพุธ w e n e s d a y พอหรืหัด เดอส์วันศุกร์ Friday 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 วันเสาร์ Saturday อ่าอีกคำถามหนึ่งสีสีชมพูภาษาอังกฤษว่าไง Pink สีแดง Red สีดำ Black Black เขียว Green น้ำตาล สีม่วงสีฟ้าน้ำเงินลูสีส้มออรอเรนสีเหลืองนะคะเยลโล่เก่งมากเขีเว